ทะลุมิติไปเป็นตัวเสี่ยงโชคของครอบครัวเกษตรกรรม แปลโดยสรรหามาฟังร่วมกับอยากจะเล่า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เอดมินคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะ บทที่ สี่สิบสอง พังทลาย เด็กๆเองก็หวาดกลัวเช่นกันและไม่สามารถทนได้อีกต่อไปพวกเขาคุกเข่าลงข้างซูซานหลางและร้องเรียก ท่านพ่อ ท่านพ่อตื่นเถิดฮือ ท่านทำพวกเรากลัวมาก ในสายตาของลูกๆท่านพ่อก็คือท้องฟ้าของพวกเขาเขายิ่งใหญ่เสมอเปรียบเหมือนภูเขาหากแต่บัดนี้ภูเขาใหญ่ของพวกเขากลับพังทลายลงต่อหน้าของพวกเขา หากไม่มีการปกป้องจากเขาพวกเขาเองก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรความสับสนและความหวาดกลัวมาถึงจุดสูงสุดและพวกเขาก็ส่งเสียงร้องไห้กันอย่างช่วยไม่ได้ ซานหลางตื่นเถิด เจ้าบอกว่าพวกเราจะไปพร้อมกัน เจ้าจะทิ้งพวกเราไว้ได้อย่างไรนางเจ้าร้องไห้อย่างเศร้าโศกโลกของนางดูเหมือนจะตกอยู่ในความมืดมิดดั่งมีหุบเหวอยู่ข้างหน้าและข้างหลังของนาง ซานหลางซานหลาง ในขณะนั้นเสียงร้องที่เป็นกังวลก็ดังขึ้นเฉินหูวิ่งมาและพูดโดยไม่แม้แต่จะหายใจว่าพี่สะใภ้ท่านอย่าร้องไห้ไปเลยส่งซานหลางไปหาหมอก่อนเถิด พวกเจ้าต้องได้อยู่ด้วยกันพวกเจ้าจะต้องรอดอย่างแน่นอน อาชงและอาหัวต้องการแบกซูซานหลางไว้บนหลังของพวกเขาหากแต่พวกเขาไม่มีแรงดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถทำได้ อาชาวหาหัวเหงื่อออกมาก เขามองไปรอบๆและดวงตาของพวกเขาก็สว่างขึ้นบ้านของหมอวูอยู่ติดกันข้าจะไปหาเขา ด้วยเหตุนี้อาชงและอาหัวจึงวิ่งไปที่ลานของผู้เฒ่าวูและเคาะประตูเรียกพวกเขาตะโกนว่าหมอวูหมอวูท่านรีบเปิดประตูเร็วขอรับ หมอวูออกมาจากบ้านเมื่อเขาได้ยินเสียงดังฝีเท้าของเขายังคงไม่มั่นคงเล็กน้อยในขณะที่เขาพูดอย่างกระวนกระวายใจทำไมพวกเจ้าถึงเอะอะโวยวายเสียงดังเช่นนี้ หมอวูดูเหมือนยังไม่ส่างเมาจากฤทธิ์สุราและรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยเมื่อถูกปลุก อย่างไรก็ตามในขณะนี้อาชงอาหัวไม่สนใจแม้แต่น้อยพวกเขารีบกล่าวขอโทษหมอวูและพูดว่าท่านหมอวูพวกข้าต้องการความช่วยเหลือของท่านขอรับชีวิตของท่านพ่อข้ากำลังตกอยู่ในอันตรายหมอวูเปิดประตูและถูกอาชงอาหัวดึงออกไปอย่างไรก็ตามแม้ว่าอาชาวฮาหัวจะใช้พละกำลังทั้งหมดของเขาหากแต่หมอวูก็ไม่ได้ขัดขืนเฉินหูตกตะลึงไปครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะทันได้รู้สึกตัวหมอวูก็เดินไปหาครอบครัวของซูซานหลางแล้ว อาชาวฮาหัวตามไปทันทีและกล่าวว่าท่านหมอวูช่วยท่านพ่อเร็วๆเถิดขอรับเขาหมดสติไปแล้วดวงตาของนางเจ้าทั้งแดงและบวมนางถอยออกมาอย่างให้ความร่วมมือและมองไปที่หมอวูอย่างมีความหวังเด็กๆก็หยุดร้องไห้แล้วเช่นกันและยืนอยู่ข้างๆด้วยน้ำตาคลอเบ้า ซูซานไม่มองไปที่หมอวูและคุกเข่าลงทันทีนางวางซูเสี่ยวหลู่ไว้ข้างๆและโขกศีรษะให้หมอวู นางพูดด้วยน้ำเสียงสะอื้นหมอหวูได้โปรดช่วยท่านพ่อข้าด้วยเจ้ากะข้ายอมขายตัวเป็นทาสให้ท่าน ข้าขอแค่ให้ท่านช่วยท่านพ่อของข้าด้วยเถิดเจ้ากะ ซูซานไม่รู้ว่าพวกนางต้องจ่ายค่าหมอเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยและครอบครัวของนางก็ไม่มีเงินอีกต่อไปแล้วครั้งสุดท้ายที่ท่านพ่อต้องการช่วยท่านแม่ของนางคือตอนที่ครอบครัวของนางถูกไล่ออกมาจากตระกูล ตอนนี้นางต้องการช่วยท่านพ่อของนางหากแต่นางไม่มีเงินนางไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากที่ขายตัวเป็นทาส เด็กหญิงอายุเพียงหกขวบมีความมุ่งมั่นในดวงตาของนาง หมอวูชำเลืองมองมายังนางแต่ไม่พูดอะไร อย่างไรก็ตามเฉินหูพูดอย่างรวดเร็วว่าไม่ไม่ไม่ข้ามีเงินสิบตำลึงอยู่ที่นี่ซานเมย เจ้าลุกขึ้นเร็วเข้าเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วใช่หรือไม่ เฉินหูหยิบเงินออกมาและมอบให้หมอวูเมื่อนางเฉียนกำลังเก็บข้าวและธัญพืชในตอนเช้านางตระหนักได้ว่าแท้จริงแล้วมีเงินอยู่ในนั้นนางเฉียนมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับเฉินหูพวกเขาเสียสมาธิเมื่อทำงานในเช้าวันนี้หลังจากทำงานเสร็จแล้วเขาจึงได้ใช้เวลากลับมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทว่าเขาพบว่าครอบครัวของซูซานหลังถูกลบชื่อออกจากตระกูลไปเสียแล้ว เขาจึงรีบตามพวกเขามาทันทีหลังจากได้ยินข่าวนี้ โชคดีที่ครอบครัวของพวกเขายังไม่ออกจากหมู่บ้านเมื่อเขามาถึงก็เห็นซูซานหลังล้มลง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกระทันหันเกินไปเมื่อเห็นว่าซูซานไม่พูดจริงๆว่านางต้องการขายตัวเองเพื่อช่วยพ่อของนางเฉินหูจึงรู้สึกตกใจมากและหัวใจของเขาก็อดรู้สึกเจ็บปวดไม่ได้ลูกสาวของเขาอายุพอๆกับซูซานเมยและยังเป็นเด็กที่มีเหตุผลและเชื่อฟังอีกด้วย เฉินหูกลับมามีสติและรีบหยิบเงินออกมาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาก็ไม่สามารถยืนเฝ้าดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยไม่ทำอะไรได้ หมอหูถือเงินไว้ในมือและพูดอย่างใจเย็นว่าเขาอาเจียนเป็นเลือดเนื่องจากอาการบาดเจ็บให้เขาเข้ามาก่อน ในเมื่อข้าได้รับเงินข้าจะใช้ยาที่ดีที่สุดเพื่อรักษาชีวิตของเขา เฉินหูรู้สึกโล่งใจและพยักหน้าซ้ำๆได้ได้ได้ขอรับ หมอวูหันหลังและเดินออกไป เฉินหูอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างลำบากเนื่องจากร่างกายของเขาพิการจึงไม่สามารถเบกซูซานหลังคนเดียวได้เขาต้องการให้หมอวูช่วยพยุงซูซานหลังเข้าไปด้วย หากแต่ตอนนี้เขาก็ไม่สามารถเอ่ยอะไรได้ เขามองไปที่ซูชงและซูฮั่วและพูดอย่างเด็ดขาดว่าอาชงอาฮั่วมาช่วยข้าหามท่านพ่อของเจ้าเข้าไป ด้วยเหตุนี้เฉินหูจึงพูดกับนางเจ้าว่าพี่สะใภ้ท่านต้องเข้มแข็งด้วย ลูกๆยังคงต้องพึ่งพาท่าน ท่านหมอวูเก่งเรื่องยาพี่สามจะต้องไม่เป็นอะไรอย่างแน่นอน ทุกอย่างจะต้องผ่านพ้นไปด้วยดี ได้ขอบคุณเจ้ามากเฉินหู นางเจ้าพยักหน้านางดึงซูซานไม่ขึ้นมาและอุ้มซูเสี่ยวหลู่ขึ้นและเดินตามหลังเฉินหูไป ซูซานหลางยังคงสามารถช่วยชีวิตได้ความหวังถูกจุดประกายในหัวใจของนาง นางคิดว่าแม้ว่าพวกนางจะต้องจากไปหากแต่ซูซานหลางก็ต้องเป็นผู้ที่นำพวกนาง ตอนนี้ซูซานหลางยังมีโอกาสรอดชีวิตแม้ว่ามันจะเป็นการต่อสู้ที่สิ้นหวังหากแต่นางก็ไม่สามารถยอมแพ้ได้ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้นางไม่ยอมแพ้จะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กๆถ้าหากนางล้มลงเช่นกันพวกเขาจะต้องหวาดกลัวมากแค่ไหนกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อลูกๆหรือเพื่อซูซานหลางความแข็งแกร่งอันแน่วแน่ก็พุ่งออกมาจากร่างของนางเจ้าเพื่อมาพยุงนางไม่ให้ล้มลงและอดทนต่อไป เฉินหูซูชงและซูฮั่วพา ซูซานหลางไปยังลานภายใต้คำแนะนำของหมอวูพวกเขาจึงหามซูซานหลางไปที่เตียงในห้องด้านข้าง หมอวูหันหลังกลับและไปที่ห้องหลักและนำล่วมยาออกมาอย่างรวดเร็วโดยไม่พูดอะไรเขาเปิดเสื้อผ้าของซูซานหลางหยิบเข็มเงินออกมาและเริ่มฝังเข็ม นางเจ้าและคนอื่นๆรออยู่ด้านข้างอย่างเป็นกังวล เฉินหูเช็ดเหงื่อออกจากคิ้ว ประมาณหนึ่งก้านธูปต่อมาซูซานหลางก็ตื่นขึ้นเขาลุกขึ้นนั่งด้วยความเจ็บปวดเอียงศีรษะและกระอักเลือดสีเข้มข้างเตียงออกมาเต็มปาก เมื่อเสร็จแล้วเขาก็นอนลงและหายใจเข้าออกอย่างช้าๆหมอวูถอนเข็มเงินออกเขาพูดอย่างใจเย็นว่าชีวิตของเขารอดแล้วหากแต่หัวใจของเขาบาดเจ็บสาหัสข้าจะไปเขียนเทียบยามาให้เขาในภายหลังหากแต่ว่าเขาจะต้องนอนพักสักสองสามวัน อาชงและอาหัวถอนหายใจด้วยความโล่งอกที่ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี หมอวูมองไปที่ซูซานหลางและเอ่ยถามอย่างเป็นกันเองว่าบอกข้าทีเถิดเกิดอันใดขึ้นหรืออะไรที่ทำให้เจ้าเสียใจจนเกือบตายเช่นนี้ ซูซานหลางปิดปากของเขาแน่น เฉินหูเม้มริมฝีปากและกัดฟันเอ่ยท่านหมอวูเรื่องมันเป็นเช่นนี้ขอรับผู้เฒ่าสุทนไม่ได้ที่จะเห็นครอบครัวของ ซูซานหลางมีชีวิตที่ดีหลังจากที่แยกบ้านแล้ว ดังนั้นเขาจึงลบชื่อครอบครัวของซูซานหลางออกจากตระกูล สิ่งที่ครอบครัวของซูซานหลางหามาได้อย่างยากลำบากในช่วง สองสาม เดือนมานี้ล้วนตกไปเป็นของตระกูลซูแล้วเช่นกัน เฉินหูก็รู้สึกเศร้าเช่นเดียวกันเขารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับซูซานหลางเลยหากแต่โลกนี้ก็ล้วนเป็นเช่นนั้นความกตัญญูต่อบิดามารดายิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใด หมอวูมองไปยังเด็กๆที่ล้อมรอบอยู่ข้างนางเจ้าและเอ่ยว่าตอนนี้ครอบครัวของพวกเจ้าไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วหรือ นางเจ้าลดศีรษะลง ซูซานหลางพูดอย่างอ่อนแรงจากเตียงหมอวูข้าขอพักอีกสักหน่อยพวกเราก็จะไปแล้วขอรับเฉินหูดูเป็นกังวล ซูซานหลางเจ้าจะออกไปได้อย่างไรถ้าเจ้าไปตอนนี้ หากเขาจากไปเช่นนี้ก็จะไม่มีทางออกสำหรับเขาเขาไม่สามารถพูดส่วนที่เหลือได้เขากัดฟันและกำหมัดแน่นแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เขาไม่สามารถพาครอบครัวของซูซานหลางกลับบ้านตนเองได้ท่านพ่อท่านแม่ของเขาคงจะไม่เห็นด้วย ทะลุมิติไปเป็นตัวเสี่ยงโชคของครอบครัวเกษตรกรรม แปลโดยสรรหามาฟังร่วมกับอยากจะเล่า บทที่สี่สิบสามอาศัยชั่วคราว แน่นอน ว่าซูซานหลังรู้เรื่องนี้ดีเขาเอ่ยเบาๆว่าเฉินหูเจ้ากลับบ้านเจ้าไปเถิดทิ้งข้าไว้ที่นี่เจ้าไม่ค่อยสบายนักรีบกลับเถิดเจ้าทำเพื่อครอบครัวของข้ามามากพอแล้ว เจ้ายังมีภรรยาและลูกสาวรอเจ้ากลับไปอยู่ เขาจะจดจำความเมตตาของเฉินหูไปตลอดชีวิต เขาไม่สามารถข้องเกี่ยวกับครอบครัวของเฉินหูได้โชคร้ายของเขาถูกกำหนดเอาไว้แล้วเขาไม่สามารถปล่อยให้ครอบครัวของเฉินหูต้องทนทุกข์ทรมานเพราะเขาได้อีก เฉินหูมีสีหน้าที่ดูเจ็บปวดเขามองไปที่ซูซานหลังอย่างยากลำบาก ซานหลังข้าจะกลับไปได้อย่างไร สิ่งที่อาจเกิดขึ้นไม่จำเป็นต้องพูดหากแต่พวกเขาทั้งหมดรู้ดีอยู่แก่ใจ ซูซานหลังรู้และเฉินหูก็รู้เช่นกัน เฉินหูรู้สึกเจ็บปวดเพราะเขาพบว่าเป็นการยากที่จะยอมรับว่านี่จะเป็นการอำลาครั้งสุดท้ายของพวกเขาแล้ว ในทางกลับกันซูซานหลังยิ้มเจ้าน้องชายชีวิตนั้นไม่ง่ายเลยข้าโชคดีที่มีน้องชายอย่างเจ้าและข้าก็ไม่รู้สึกเสียใจเลยข้ารู้ว่าเจ้าหวังดีหากแต่เจ้าก็ยังมีภรรยาและลูกสาวนี่มันดีที่สุดที่เจ้าสามารถทำได้แล้วเจ้าอย่าได้คิดมากอีกเลย มันไม่ง่ายเลยที่ข้าจะได้ชีวิตกลับคืนมาข้าจะไม่ยอมแพ้ข้าจะเขียนจดหมายถึงเจ้าหลังจากที่ข้าและพี่สะใภ้กับหลานๆของเจ้าลงหลักปักฐานได้แล้ว มีน้องชายอย่างเฉินหูซูซานหลางก็พอใจมากแล้ว แม้ว่าหนทางข้างหน้าจะยากลำบากสักเพียงใดหากแต่เขาก็ต้องเผชิญกับมัน แม้จะต้องตายก็ต้องสู้แม้จะไม่ใช่เพื่อตัวเขาเองแต่เขาก็ต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของลูกๆของเขาเขาไม่สามารถยอมแพ้ได้โดยตนยังไม่เริ่มทำอะไรเลยเขาจะขี้ขลาดอย่างนี้ไม่ได้ ดวงตาของซูซานหลังแสดงออกถึงความมุ่งมั่น เฉินหูถอนหายใจและพูดว่าเอาล่ะข้าจะรอจดหมายจากเจ้า หลังจากพูดเช่นนั้นแล้วเฉินหูก็หันกลับมาและลูบผมของเด็กๆทั้งสามคนเด็กดี พวกเจ้าจะต้องเป็นเด็กดีและเชื่อฟังท่านพ่อท่านแม่ของพวกเจ้าอาจะกลับก่อน นางเจ้าเอ่ยขอบคุณเขาเบาๆเฉินหูขอบคุณเจ้ามาก เฉินหูไม่พูดอะไรอีกและเดินออกไป อ่ะแฮมนี่ยังมีเงินเหลือหลังจากจ่ายค่ายาแล้ว มันคงไม่เหมาะเท่าใดนักหากให้เจ้าเคลื่อนย้ายไปในตอนนี้เป็นการดีที่สุดถ้าเจ้าจะนอนอยู่บนเตียงเพื่อพักฟื้นสักสองสามวันถ้าเจ้าไม่มีที่ไปจริงๆก็อยู่ที่นี่ชั่วคราวเถอะ หมอวูไอเบาๆและจากไปพร้อมกับล่วมยา ดวงตาของนางเจ้าเป็นประกาย นางอดไม่ได้ที่จะมีรอยยิ้มและพูดกับซูซานหลังว่าซานหลังเจ้าพักฟื้นก่อนสักสองสามวันเถิด ซูซานหลังไม่คาดคิดว่าจะตนเองจะได้นอนพักฟื้นอยู่เรือนของเฒ่าหวู ถึงจะมีเงินหากแต่เงินก็ซื้อมิตรภาพไม่ได้ พวกเขาอาศัยอยู่ที่นี่เป็นครอบครัวถือว่าเป็นการไม่เหมาะสมแล้วหมอวูอยู่คนเดียวตั้งแต่เขามาถึงยังหมู่บ้านเขาไม่มีแผนจะแต่งภรรยาเสียด้วยซ้ำซึ่งพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ชอบคนเยอะ นี่ถือเป็นเรื่องดีที่เขาอนุญาตให้ครอบครัวของตนเองอยู่ที่นี่ชั่วคราว ซูซานหลังจดจำบุญคุณนี้ไว้อย่างเงียบๆหากมีโอกาสภายภาคหน้าเขาจะกลับมาตอบแทนบุญคุณอย่างแน่นอน ภรรยา ข้าช่างไร้ความสามารถต้องให้เจ้ามาลำบากแล้ว ซูซานหลางมองไปยังดวงตาที่บวมเปล่งของนางเจ้าเขารู้สึกผิดและเสียใจต่อนางอย่างมาก และเมื่อเขามองไปที่ดวงตาที่เป็นห่วงเป็นใยของลูกๆหัวใจของเขาก็ปวดร้าวไปชั่วขณะเลือดพุ่งในลำคอของเขาและเขาก็กลืนมันลงไปอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า นางเจ้าส่ายหัวและพูดเบาๆว่าซูซานหลังข้าไม่ลำบากอันใดตราบใดที่เจ้ายังมีชีวิตอยู่ข้าก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ด้วยเหตุนี้นางเจ้าจึงยืนขึ้นและพูดว่าเจ้าพักผ่อนให้สบายเถิดข้าจะไปต้มยามาให้เจ้า ขณะที่นางเจ้าพูด นางหันไปหาซูชงและซูฮั่วแล้วพูดว่าอาชงอาฮั่วมากับแม่และดูว่า ท่านหมอวูต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ซานเม่ยเจ้าอยู่ที่นี่และดูแลพ่อกับซีเม่ยของเจ้าให้ดี ซูซานเม่ยพยักหน้าอย่างเชื่อฟังและนั่งลงข้างเตียงอย่างเงียบๆซูเสี่ยวหลู่ถูกวางลงบนเตียงนางไม่ได้หลับหรือร้องไห้ หลังจากที่นางเจ้าและลูกชายทั้งสองออกไปแล้วซูซานหลางก็ถอนหายใจเขามองไปที่ซูซานเม่ยและสบเข้ากับสายตาของนางเมื่อเห็นความหวาดกลัวในดวงตาของนางซูซานหลางจึงยิ้มและเอ่ยว่าซานเม่ยเจ้าอย่ากลัวเลย พ่อจะต้องดีขึ้น ซูซานเม่ยพยักหน้าเบาๆแสดงให้เห็นว่านางเชื่อเขา ซูซานไม่ดูแลซูเสี่ยวหลู่อย่างเชื่อฟังแม้ว่านางจะไม่ได้ดื่มนมเลยแต่ซูเสี่ยวหลู่ก็ไม่ร้องให้ดวงตาของซูซานไม่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าน้องสาวของนางเชื่อฟังมาก นางเจ้าพาลูกชายสองคนของนางไปหาหมอหวูเมื่อเห็นว่ามีฟืนอยู่ในลานของหมอหวูนางจึงขอให้ซูชงและซูฮั่วสับฟืนและกวาดลาน หมอหวูไม่ได้พูดอะไรเลยเขาหยิบยาออกมาและยื่นให้กับนางเจ้าก่อนที่จะพูดว่าเงินนั้นเพียงพอสำหรับครอบครัวของเจ้าที่จะอยู่และพักฟื้นที่นี่ทำตัวตามสบายเหมือนอยู่ที่บ้านเธอใช้สิ่งที่เจ้าต้องการได้ในครัวข้าไม่มีกฎเกณฑ์มากมายนัก หากเจ้าทำอาหารก็เพียงทำส่วนของข้าด้วย เจ้าไม่จำเป็นต้องเก็บเนื้อไว้หากใช้มันทำอาหารได้ก็ใช้มันเถอะ จากนั้นหมอวูจึงเดินไปยังตะกร้าหยิบแบกมันขึ้นหลังและเดินออกนอกประตูไป นางเจ้ารับห่อยามาและเอ่ยขอบคุณเขาซ้ำๆขอบคุณท่านมากเจ้ากะ หมอวูเดินต่อไปและไม่สนใจนางอีก นางเจ้าตรงไปยังห้องครัวภายในห้องครัวนั้นไม่สะอาดสะอ้านและยังมีจานในหม้อที่ไม่ได้ล้างเป็นเวลานานจำนวนมาก นางเจ้ายิ้มและเริ่มลงมือล้าง เนื้อเตามีเนื้อหมักอยู่ประมาณสิบก้อน หนักหนึ่งร้อยหรือสองร้อยชั่ง ดูจากสภาพแล้วพวกมันเพิ่งผ่านการรมควันมาไม่นานมานี้ นางเจ้าคาดว่าท่านหมอวูอาจจะชอบกินเนื้อสัตว์ถังข้าวก็เต็มไปด้วยข้าวขาว นางเจ้าเป็นกังวลเล็กน้อยเนื่องจากนางไม่สามารถหาข้าวโพดบดได้จากทุกที่นางจึงสงสัยว่านางควรหุงข้าวเพียงอย่างเดียวหรือไม่ นางวางคำถามเหล่านี้ไว้ครู่หนึ่ง นางทำความสะอาดครัวและเริ่มต้มยาให้ซูซานหลาง ซูชงและซูฮั่วสับฟืนอย่างเชื่อฟังและกวาดลานบ้านให้สะอาด เสร็จแล้วก็เข้าครัวไปช่วยนางเจ้า นางต้มยาเสร็จและรีบยกยามาให้เขาจากนั้นนางจึงมีเวลาป้อนนมให้ซูเสี่ยวหลู่ ซูเสี่ยวหลู่ไม่กินและเริ่มร้องไห้โฮ นางหายใจไม่ออก นางจำเป็นต้องฉี่และถ่าย อย่างไรก็ตามตอนนี้พวกเขาไม่มีผ้าอ้อมแล้ว นางจึงอดทนต่อไปไม่ได้แล้ว นางต้องบอกให้นางเจ้ารู้เรื่องนั้น ไม่มีอะไรที่นางจะทำเพื่อครอบครัวนี้ได้นอกจากทำให้ตัวเองดูแลได้ง่ายขึ้นและไม่สร้างปัญหาไปมากกว่านี้ ซูเสี่ยวหลู่ไม่ยอมกินหลังจากร้องให้อยู่พักหนึ่งนางเจ้าก็เข้าใจ หลังจากพาซูเสี่ยวหลู่เข้าห้องน้ำ ซูเสี่ยวหลู่ก็จดจ่ออยู่กับการกินและนอนหลับสนิท ซูซานหลังดื่มยาและรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยคนทั้งครอบครัวมารวมตัวกัน นางเจ้ากล่าวว่าซูซานหลังเจ้าควรพักผ่อนนี่ก็เริ่มจะสายแล้วท่านหมอหวูยังไม่กลับมาข้าจะไปทำอาหารรอเขา ซูซานหลังพยักหน้า นางเจ้าพาซูชงและซูฮั่วไปยังห้องครัวนางไม่รู้ความชอบของหมอหวูดังนั้นนางจึงทำอาหารตามปกติ นางไปที่สวนหลังบ้านเพื่อเก็บผักและล้างเนื้อสัตว์ที่หมักแล้ว นางจึงผัดเนื้อแล้วต้มซุปผักกับหุงข้าวขาว ท้องฟ้ามืดแล้วเมื่อหมอวูกลับมาเขาวางตะกร้าบนหลังของเขาลง นางเจ้ารีบไปที่ห้องครัวเพื่อนำอาหารไปที่ห้องหลัก หลังจากที่หมอวูล้างมือและเข้าไปในบ้านนางเจ้าก็ออกไปแล้วนางระมัดระวังมากจนหมอวูขมวดคิ้วหักแต่เขาไม่ได้พูดอะไร เมื่อมองไปที่อาหารเต็มโต๊ะและชามเนื้อหมอวูก็กินไปสองสามคำและดูเหมือนเขาจะรู้อะไรบางอย่างเขาลุกขึ้นและออกไปที่ห้องข้างๆครอบครัวนี้คงยังไม่ได้กินข้าวกระมังหลังจากที่หมอวูเข้ามานางเจ้า ก็ลุกขึ้นยืน นางดูประหม่าและเป็นกังวล ทะลุมิติไปเป็นตัวเสี่ยงโชคของครอบครัวเกษตรกรรม แปลโดยสรรหามาฟังร่วมกับอยากจะเล่า บทที่ สี่สิบสี่ อารมณ์ร้าย หมอวูถามอย่างใจเย็นพวกเจ้ากินข้าวหรือยัง ก่อนที่คนตระกูลซูจะทันได้ตอบสนองท้องของซูชงก็ส่งเสียงดัง นางเจ้าตอบกลับด้วยความลำบากใจหมอวูพวกเรายังไม่ได้กินเจ้ากะท่านกินก่อนเล หมอวูขัดจังหวะนางเจ้าและพูดว่าเจ้ากำลังพูดถึงสิ่งใดกันไปกินข้าวกันเถอะข้าไม่ใช่คนไม่มีเหตุผลพวกเจ้าควรมีอิสระที่จะกินและดื่มที่นี่พวกเจ้าจะดีขึ้นได้อย่างไรถ้าเจ้าไม่กินและดื่มถ้าเจ้าไม่อยากรบกวนข้าจริงๆก็รีบไปเถอะ หมอวูดูดุร้ายเล็กน้อยเขาหันหลังกลับและตรงไปยังห้องครัวที่ในหม้อมีแต่ซุปผัก นางเจ้าไม่เก็บเนื้อแม้แต่ชิ้นเดียวสำหรับครอบครัวของนางเนื้อทั้งหมดอยู่ในชามของเขาไม่มีข้าวเหลืออยู่ในหม้อเลยเหลือเพียงแต่เปลือกชั้นหนึ่งเท่านั้น เนื่องจากเป็นข้าวขาวทั้งหมดนางเจ้าจึงไม่กล้าหุงมากเกินไปอย่างไรก็ตามนางไม่รู้ความอยากอาหารของหมอหวู ดังนั้นนางจึงทำอาหารไม่มากและมอบมันให้เขาทั้งหมด เปลือกข้าวถูกเก็บเอาไว้เพราะนางคิดว่า หมอวูแก่แล้วคงไม่ชอบกินมัน ช่างน่ารำคาญเสียจริง หมอวูพึมพำอย่างหมดความอดทน นางเจ้าทำความสะอาดครัวเป็นอย่างดีแม้แต่โต๊ะที่เขาไม่ได้ใช้มานานก็ถูกล้างทำความสะอาดหมอวูออกไปและนำจานกลับไปที่ห้องครัวจากห้องหลัก เมื่อเห็นว่าไม่มีใครออกมาจากห้องด้านข้างเขาจึงคำรามอย่างดุร้ายรออะไรอยู่รอให้ข้าเคี้ยวมันและป้อนให้พวกเจ้าหรือรีบมากินข้าวเร็ว นางเจ้าซึ่งอยู่ในห้องตัวสั่น เด็กๆก็หวาดกลัวเช่นกัน หมอวูดูดุร้ายมากหากแต่ทัศนคติของเขาก็ชัดเจนเช่นกันเขาต้องการให้พวกเขากิน ซูซานหลังพูดอย่างอ่อนโยนว่าภรรยาพวกเจ้าไปกินข้าวกันเถอะเด็กๆหิวแล้ว ซานหลังเจ้ารอข้าข้าจะรีบยกมาให้เจ้า นางเจ้าพยักหน้าและพาเด็กๆเดินออกมา เมื่อนางเจ้ามาถึงห้องครัวหมอวูก็ตักซุปผักใส่หม้อแล้ว จากนั้นก็หยิบจานมาแจกข้าวเมื่อเขาเห็นนางเจ้าเขาพูดด้วยความโกรธว่าเจ้าทำอาหารน้อยเกินไป ข้ามีข้าวอยู่มาก เจ้าทำเพิ่มในวันพรุ่งนี้เนื้อก็มีน้อยเกินไปข้ายังมีไม่พอกินเสียด้วยซ้ำ เจ้าทำมันเพิ่มในวันพรุ่งนี้ด้วยข้าไก่และเป็ดในเล้าไก่ทุกๆสองวัน มีถังแป้งอีกถังหนึ่งอยู่ข้างถังข้าวหากเจ้ารู้วิธีการทำซาลาเปาขนมจีบและบะหมี่ ก็ทำได้เช่นกันข้ารู้สึกเบื่อถ้าหากจะต้องกินข้าวอย่างเดียว เจ้าเข้าใจแล้วหรือไม่ หมอวูมองไปยังนางเจ้า นางเจ้าพยักหน้าด้วยความ งุนงง หมอวูรู้สึกว่านางเจ้าเป็นคนขี้ขลาดและไม่มีความคิดเป็นของตนเองอย่างไรก็ตามเมื่อเขาคิดถึงว่านางเป็นเพียงสตรีคนหนึ่งเขาก็คิดได้ว่าตนไม่ควรทำให้นางลำบากใจ ครั้งนี้เขาได้ชี้แจงไปอย่างชัดเจนแล้วถ้าหากนางเจ้ายังคงตระหนี่เรื่องอาหารในครั้งต่อไปก็อย่าได้ตำหนิเขาถ้าหากเขาจะโมโหอีก เมื่อมองไปที่เด็กๆหมอวูก็พูดด้วยสีหน้าที่ดีขึ้นมากรีบกินเถิดถ้าพวกเจ้าไม่อิ่มก็โทษแม่ของพวกเจ้าว่าทำอาหารน้อยไป กินก่อนเถิดถ้าไม่พอก็ให้แม่ของพวกเจ้าทำข้าวต้มให้ทีหลัง ขอบคุณขอรับท่านปู่ ซูชงพยักหน้าอย่างเชื่อฟังถือชามและตะเกียบเขาไม่ได้แต่ตะเกียบแต่กล่าวขอบคุณเขาก่อนเมื่อเห็นอายุของหมอวูเขาจึงเรียกท่านหมอวูว่าท่านปู่เขาจำได้ว่าท่านพ่อของเขาเคยบอกเขาว่าผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านล้วนแต่เป็นท่านปู่ ผู้อาวุโสในหมู่บ้านล้วนอยู่ในรุ่นปู่ของพวกเขา ดังนั้นจึงไม่ผิดที่ซูซานหลางจะสอนพวกเขาเช่นนี้ ซูฮัวก็มีปฏิกิริยาเช่นกันและพูดว่าขอบคุณขอรับท่านปู่ ซูซานไม่มองไปที่หมอวูแล้วกระซิบว่าขอบคุณเจ้ากะท่านปู่วู หมอวูตกตะลึงและดวงตาของเขาก็อ่อนลงอืมไปกินข้าวกันเถิด อย่างไรก็ตามไม่มีเด็กคนใดขยับเขยื้อนพวกเขาจะเริ่มกินเมื่อเขานั่งลงและกินด้วยเท่านั้น หมอวูมองไปที่นางเจ้าและพูดอย่างใจเย็นว่าเจ้าสอนพวกเขาได้ดีสามีเจ้าก็ควรกินข้าวต้มเช่นกัน แต่ตอนนี้กับข้าวไม่พอสำหรับลูกๆของเจ้า ดังนั้นหลังจากพวกเขากินเสร็จแล้วเจ้าก็ไปเอาเนื้อมาทำข้าวต้มให้พวกเขาด้วยเถอะ เขาเคยได้ยินมาว่าลูกชายสองคนของซูซานหลางมีปัญหาทางสมอง ความจริงที่ว่าเขาสามารถสอนเด็กปัญญาอ่อนสองคนได้ดีนั้นหมายความว่าซูซานหลางและภรรยาของเขาได้ใช้ความพยายามเป็นอย่างมากที่จะอบรมพวกเขา พวกเขาทำหน้าที่เลี้ยงลูกได้ดีจริงๆเมื่อนางเจ้าได้ยินคำพูดของหมอวูนางพยักหน้าและพูดว่าได้เจ้ากะ เสียงบนโต๊ะอาหารเงียบสงบในช่วงเวลาอาหารค่ำ เด็กๆและนางเจ้าไม่ได้หยิบอาหารเพิ่มหรือหยุดเลยแม้แต่วินาทีเดียวท้ายที่สุดแล้วในความคิดของนาง เท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะได้กินอาหารให้พออิ่ม หมอวูมองไปยังพวกเด็กๆเมื่อเห็นว่าพวกเขาเชื่อฟังมากทัศนคติของเขาก็เปลี่ยนไปครั้งแล้วครั้งเล่า หลังจากทานอาหารเสร็จหมอวูก็ลุกขึ้นก่อนที่เขาจะออกไปเขายังไม่ลืมที่จะเตือนนางว่าเจ้าอีกครั้งว่าทำข้าวต้มเพิ่มและเติมหม้อให้เต็มตื่นเช้ามาข้าอยากกินข้าวต้มกลางวันข้าไม่อยู่ไม่ต้องหุงข้าวเผื่อข้าถ้าข้ายังเห็นว่าเจ้าทำอาหารน้อยอีก เจ้าก็อย่าหาว่าข้าอารมณ์เสียกับเจ้าเลย จากนั้นหมอวูก็เดินจากไปโดยเอามือไพล่หลัง ท่านแม่ท่านปู่วูเป็นคนดี ซูซานไม่ดึงแขนเสื้อของนางเจ้าและกระซิบ ซูชงและซูฮั่วพยักหน้าและกระซิบว่าท่านแม่ท่านปู่ดีจริงๆขอรับ นางเจ้ายิ้มและพยักหน้าข้ารู้ ไปหาท่านพ่อของพวกเจ้าเถิดข้าจะทำความสะอาดและเตรียมต้มข้าวต้ม แม้ว่าหมอวูจะดุร้ายทว่าพวกเขาก็สัมผัสได้ถึงความเมตตาของเขา นางเจ้ารู้สึกโล่งใจแม้ว่านางจะไม่รู้ว่าครอบครัวของพวกเขาจะไปที่ใดในอนาคตแต่อย่างน้อยพวกเขาก็สามารถพักอยู่ในบ้านของหมอวูได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ซูซานเม่ยช่วยนางเจ้าทำความสะอาดในขณะที่ซูชงและซูฮั่วไปหาซูซานหลางและเล่าเรื่องอาหารเย็นให้เขาฟัง นางเจ้าใส่เนื้อและข้าวจำนวนมากลงในข้าวต้ม ใช้เวลาไม่นานกลิ่นหอมก็กระจายไปทั่ว หมอวูกำลังล้างสมุนไพรอยู่ในลานบ้านเมื่อซูชงและซูฮั่วออกมาทั้งสองคนก็นั่งลงทันทีเพื่อช่วย หมอวูมองไปที่เด็กสองคนที่เงียบและเชื่อฟังเขาพูดเบาๆว่าพวกเจ้าต้องการช่วยข้าหรือ ซูชงและซูฮั่วพยักหน้าพวกเขาต้องการช่วยและพวกเขากำลังรอให้หมอวูสอนพวกเขาว่าต้องทำอะไร หมอวูยิ้มพวกเจ้าค่อนข้างเชื่อฟัง แม้แต่คนที่มีสมองปกติก็อาจฉลาดไม่เท่าพวกเจ้า พวกเขาต้องการช่วยและพวกเขาก็ไม่ได้สร้างปัญหาใดพวกเขาเพียงแต่รออย่างเงียบๆเพื่อขอคำแนะนำ หากไม่ใช่เพราะเด็กทั้งสองไม่มีไหวพริบ ผู้เฒ่าวูคงคิดว่าพวกเขาเป็นเด็กธรรมดาเสียด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามไม่ว่าพวกเขาจะเชื่อฟังเพียงใดแต่ดวงตาที่ไร้เดียงสาของพวกเขาก็ยังทรยศต่อพวกเขาจิตใจของพวกเขาหมองมัวพวกเขาแตกต่างจากคนทั่วไป เอาล่ะข้าจะสอนวิธีล้างมันให้เอง การทำความสะอาดสมุนไพรราคาแพงเหล่านี้เป็นงานที่พิถีพิถัน ทุกส่วนล้วนแต่มีประโยชน์มาก พวกเจ้าต้องระวังไม่ให้มันหักเข้าใจหรือไม่ หมอหวูมอบสมุนไพรที่เขาขุดขึ้นมา ซูชงและซูฮั่วพยักหน้าจากนั้นทำตามตัวอย่างของหมอหวูและล้างอย่างมันอย่างระมัดระวัง พวกเขาอดทนทำไปอย่างช้าๆหมอหวูเห็นสิ่งนี้ก็ยิ่งชอบเด็กสองคนมากขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยวันนี้เขาได้สอบถามไปทั่วเกี่ยวกับครอบครัวนี้ เขาไม่คิดว่าซูซานหลังทำอะไรผิดเพียงแต่โลกมันโหดร้ายมีคนนับไม่ถ้วนเช่นซูซานหลังแต่แล้วอย่างไรล่ะโลกก็เป็นเช่นนี้ เขาคิดว่าตนเองถูกชะตากับครอบครัวของซูซานหลาง มิฉะนั้นทำไมพวกเขาถึงเพิ่งมาสานสัมพันธ์กันตอนนี้ทั้งๆที่พวกเขาไม่เคยไปมาหาสู่กันเลยหลังจากที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่มา สองสาม ปีเนื่องจากเป็นโชคชะตาจึงขึ้นอยู่กับเทพเจ้าที่จะตัดสินว่าดีหรือไม่ดี